มา
อยากถามเรื่องแสตมป์ค่ะพี่
เออ
<laughs> ได้ติดตามเรื่องราวข่าวคราวของ
อย่าง
เพราะมันมีชื่อเราเข้าไปด้วย
แสตมป์ไหมคะมีชื่อพี่จิ๊บเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวข้องกับข่าวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ลุ้นทุกวันว่าพี่หนุ่มจะโทรมาไหมนะครับ <laughs> ติดตาม
ค่ะ
ครับแล้วก็ เป็นกำลังใจทุกฝ่ายนะครับจริงๆผมก็รู้จักหมดเลย
อืม
ทั้ง สองฝ่ายนะครับ เป็นน้องๆด้วยกันทั้งนั้นนะครับเคยทำงานร่วมกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี
อืม
ซึ่งตอนที่เกิดปัญหาพี่จิ๊บได้รู้ปัญหานี้บ้างหรือเปล่า
เรารู้มาก่อนไหมคะ
ทราบมาก่อนครับ
อืม
ทราบมา นานแล้วฮะทราบมาสักพักแล้วนะครับ
อืม อืมซึ่งทาง
จะมีช่วยหาทางออกหรือว่า
เขาไม่ได้มาปรึกษาหรือเรามีช่วยอะไรอย่างงี้
เขามาปรึกษาครับมาปรึกษาทั้งสองฝ่ายครับก็ แก๊ปกับแฟนเขาเข้ามาก่อน
อ่า
ครับแล้วก็อีกสัก 2-3 อาทิตย์นะฮะสแตมกับนิวเข้ามาคุย
สิ่งที่เขามาปรึกษาอะเขาอยากฟังมุมมองพี่จิ๊บด้านไหนอะคะเรื่องอะไรเป็นพิเศษเลยไหม
คือก็เขาก็น้องๆอะเนาะแบบเคยทำงานร่วมกันเขาก็พบปัญหาอันนี้เขาก็อยากจะหาทางออกทั้งสองฝ่ายนะฮะว่าทำยังไงให้มัน smooth ที่สุดให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยนะครับให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด เราก็ให้คำปรึกษาแบบพี่อะนะครับว่า แต่ว่าให้ไปแล้วเขา จะทำหรือไม่ทำอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งพี่จิ๊บมองว่าทางออกที่ดีที่สุดของเรื่องเนี้ยน่าจะต้องเป็นยังไงอะคะพี่
ก็เอาความจริงมาพูด นะครับผมก็แนะนำทุกคนเลยนะครับว่าความจริงตรงไหนเอาความจริงมาพูดความจริงก่อนส่วนความเชื่อก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับว่าเขาจะเชื่ออะไรยังไงนะครับก็แต่ผมเข้าใจหมดเลยนะเข้าใจทั้งสี่ท่านเลย
อย่างสถานะคนกลางที่เราเจอมามัน
ลำบากใจ
ลำบากใจไหมคะ
มันลำบากใจไหมคะเพราะเป็นสองฝ่าย
ผมพูดกับทั้งสองฝ่ายนะครับว่าพี่ไม่ได้ลำบากใจนะเพราะว่าพี่ไม่ว่าพี่จะอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่ก็อยู่กับความจริงนะครับไม่ว่าอีกฝั่งจะถามหรือ อีกมุมนึงจะถามยังไงพี่ก็จะตอบความจริงหมดเลยนะครับแล้วก็ เป็นพี่ของทุกคน
ในวันที่เรารู้เรื่องราวตอนนู้นเราคิดไหมคะว่ามันจะมาถึงวันที่อุ๊ยมันจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต
ก็มีประเมินกับสแตมบ้างนะครับว่าโอกาสมีนะแต่ว่าทำยังไงไม่ให้มันใหญ่โตขนาดนี้ก็ตกใจเหมือนกันตอนแรกว่าโอ้เสาร์อาทิตย์จันทร์3
อืม
วันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ไม่ได้แปลกใจแต่ ก็ไม่ได้หวังว่ามันจะมาถึงจุดนี้
พี่จิ๊บเป็นห่วงอนาคตในวงการของแสตมป์ไหมคะเพราะเขาเอาเองก็ถึงขั้นพูดว่าเขาน่าจะหมดอนาคตแล้วมั้งอะไรแบบนี้
ในตอน งานก็โดนยกเลิกไปเยอะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆแล้วมันมีเคสอย่างนี้เยอะนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าดังหรือไม่ดังอะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็จริงๆตอนสแตมมาคุยเนี่ยก็ แสดงว่าคุยถึงว่า จะ ออกจากวงการด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จะไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ ให้คำแนะนำว่าผมก็เสียดายนะ ในมุมของส่วนตัวก็ส่วนตัวแต่ในมุมของผลงานเนี่ยผมรักผลงานสแตมมากแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนๆทุกคนที่เป็นแฟนเพลงของสแตมเนี่ยก็ยังรักผลงานของสแตมอยู่งั้นถ้าเป็นไปได้ก็ยังอยาก ยังไม่อยากให้ทิ้งมันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นคำ ที่บอกกับเขาตรงๆอย่างเงี้ย
แสดงว่าที่เขาเอ่ยปากว่าอยากจะออกจากวงการคือก่อนที่มันจะเกิดเป็นเรื่องเป็นราวข่าวใหญ่โตเลยใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะมีข่าว
ใช่ใช่
แล้ว
เหมือนเขา
คุยกับผม
หลัง
ก็ประเมินตัวเองไว้เหมือนกันว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาเขาก็
นานละ
น่าจะโดนเอฟเฟกต์เยอะ
น่าจะต้องโดนกระทบเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งเราก็บอกเขาอะว่าถ้ามัน pop up ขึ้นมานะในข่าวในอะไรอย่างเงี้ยมันเอฟเฟกนะอยู่พร้อมที่จะรับ Impact เหล่านั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะรับยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากมีข่าวแล้วคะได้ติดต่อมาไหมคะแสตมป์
ไม่ได้คุยอย่างเป็นทางการนะก็มี ไลน์กันนิดหน่อยครับ
ดูเขายังเครียดอยู่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
เขายังเครียดอยู่ไหมคะ
ผมคิดว่าเขา ช่วงเครียดคงเป็นช่วงนั้นแหละช่วง3วันนั้นแหละนะฮะแต่หลังจากนั้นผมคิดว่าเขาน่าจะโอเคขึ้นนะคือแปลว่าทุกอย่างมันก็ค่อยๆเบาบางแล้วก็สิ่งที่เขาได้พูดมันก็เขาได้พูด
ไม่ค่อยต้อง
สิ่งที่อยู่ในใจเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ ผมยัง respect ทุกท่านอยู่นะฮะทั้ง4คนเนี่ยว่าทุกคนพูดความจริงแล้วก็ผมหมายถึงว่าพูดความจริงที่เขาเข้าใจอย่างนั้นนะฮะแล้วก็
อ่า
โดยเฉพาะยิ่งตัวสแตมเนี่ยคือเขากล้าพูดในสิ่งที่ มหัศจรรย์มากอะใช่ไหมสำหรับคนทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย
ต้องยอมแหละ
พี่จิ๊บมองว่าอนาคตเขายังมีอยู่ใช่ไหมคะในวงการ
ผมเชื่อว่ายังมีฮะผมเชื่อว่ายังมีเพราะว่าแฟนๆเขารักเขามากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ โดยเฉพาะยิ่งยุคใหม่ๆแล้วเนี่ยบางทีเขาก็ แฟนๆบางกลุ่มนะฮะก็สามารถแยกเรื่องอะ
อ่า
คือเสพผลงานก็เสพผลงานเรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัวจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แต่ในฐานะคนที่เป็นพี่และรู้จักทั้งสี่คนอยากบอกอะไรน้องๆที่วันเนี้ยมันมาถึงจุด
ทั้งคู่ ทั้งสองคน
สถานการณ์
ก็อยากบอกว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะครับแล้วก็ แต่ความเชื่อหรือว่าความจริงๆความรักที่ดีมันดีอะนะฮะแต่ว่า บางเรื่องที่เราจะต้องเจอกับสิ่งที่มันท้าทายขนาดนี้ก็อยากให้ทุกคนมีสตินะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่บนพื้นฐานของการใช้ความจริง
โอเคนะคะ
ขอถามเรื่อง
ขอถามเรื่องปีนี้
โปรเออโปร
มา
โปรเจกต์ปีนี้ของ
ของ LOVEiS ปีนี้
Love is
อ่ะโปรเจกต์ปีนี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าวันนี้เปิดตัวก็
ที่วางไว้
ทำไมอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆ Love is ปีนี้มีโปรเจกต์เยอะมากนะครับทั้งในแง่ของศิลปินในแง่ของการบริหารจัดการศิลปินในแง่ของเพลง
ค่ะ
ในแง่ของคอนเสิร์ตผมไม่รู้ว่า ทีมงาน อยู่แถวนี้ป่าวะ
อ่าใคร
เดี๋ยวขอไป
หลายคอนเสิร์ตมากนะครับน่าติดตามมากๆพลาดไม่ได้สักอันเลยมีบางอันผมฟังคอนเซปต์ฟัง line up ฟังทุกอย่างแล้วแบบ อยากจะประกาศให้โลกรู้เดี๋ยวนี้
ประกาศได้เลยค่ะ
ลองประกาศได้เลยค่ะ ลองประกาศได้เลยค่ะ
คุณช่วยหันไปดูหน้าทีมงานผมด้วยนะแต่ละคนฮะโดนแบบทุบยุด
ประกาศได้เลย เพราะอย่างปีที่แล้ว LOVEiS ค่อนข้างประสบความสำเร็จใน
เออ ก็
ครับ
การปั้นศิลปินจนแบบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออปีนี้คือเราจะต่อยอดยังไงบ้าง
ก็แน่นอนเราก็ถือว่ามีประสบการณ์ไปอีกปีหนึ่งนะฮะปีนี้เนี่ย นอกจากการมีการเสริมทัพเนี่ยนะฮะจริงๆแล้ว อาจจะไม่ใช่แค่8ท่านนี้ก็ได้
อ่า แล้วยังมาอีกเรื่อยๆ
ก็ ไม่รู้เดี๋ยวก็รอ
อักษรย่อไหมคะอักษรย่อไหมคะ
ทำไมเสียงสูงล่ะคะ
อักษรย่อ
เธอดูฝ่าย PR ฉันสิ
พี่จิ๊บไปไหนอะ พี่จิ๊บไปไหนอะ
ฝ่าย PR ฉันแบบเงียบนะเงียบ
อย่างที่เมื่อกี้บอกว่า
จะมีเอ่ยชื่อแล้วแบบว่าเซอร์ไพรส์เลยไหมคะพี่
ทุกคนต้องดีใจอะที่เขามาอยู่กับเรา
อ่า
หนูรู้จักไหมคะพี่
แต่ว่ายัง
อะไรนะ
หนูรู้จักไหมคะ
รู้จักทุกคน
อันนี้จะบอกได้เมื่อไหร่จะบอก
แปดคนเมื่อกี้รู้จักไหมคะ
อะไรนะลูกอะไรนะครับ
จะบอกได้เมื่อไหร่
นี่อะไรมกรากุมภาแล้วใช่ไหม
กุมภา
น่าจะกลางๆอ่ะผมว่า
กลางกุมภา
กลางกุมภา
กลางปีกลางปี
เดี๋ยวว่ากลางปีมาอีกเพียบ
จะมี มาอีกครับ
อ่า
ซึ่ง เขามาจากบ้านอื่นหรือว่าเขาเป็นศิลปินที่แบบ
จะเป็นอิสระอะไรอย่างงี้
ทำไมถอนใจอ่ะ
ไม่
สักหนึ่งคำใบ้
ทำไมถอนใจ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ทำไมถอนใจอ่ะ
รอติดตาม
พี่จิ๊บเปิดเองนะ
พี่จี๊บผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เออเอาแล้วเว้ย
อ่ะ
เอาละ
ขออย่างเดียวผู้หญิงหรือผู้ชาย
มีหมดเลยครับ
แปลว่าอีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
มีอีกเกินหนึ่งครับเกินหนึ่ง ก็ถือว่าเยอะละเกินหนึ่งถือว่าเยอะละ
เกินหนึ่ง
ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะโอเคนะขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ ขอบคุณทุกคนนะครับ
อ่ะอินเสิร์ต